After กับ Then นะครับสองคำนี้เจอบ่อยมากนะครับ แต่รู้ไหมครับว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็มันใช้ยังไงนะครับ ประโยคแบบนี้ต้องใช้ after หรือว่าใช้ then นะครับ วันนี้จะมาทำความเข้าใจกันนะครับ มีโจทย์ง่ายๆ สิบ ข้อ ให้ฝึกทำด้วยกันเพื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยกดไลค์ให้หนึ่งที เพื่อให้มีคนเห็นคลิปนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ข้อแรกครับ I went to bed blank I finished my homework ใช้อะไรครับ after หรือว่า then ครับ ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องครับ I went to bed after I finished my homework แปลว่า ฉันเข้านอนนะครับ went to bed คือเข้านอนนะ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ after นะครับ เป็น conjunction หลังจากที่นะครับ ตามด้วยประโยคคืออะไร I finished my homework มีประธานมีกริยานะครับทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเราใช้ after เนี่ยบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอ่าเช่นอย่างนี้นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ฉันเข้านอนนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์นี้เสร็จแล้วคืออะไร หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ โอเค จะมีอย่างนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ First preheat the oven blank prepare the ingredients ต้องใช้อะไรครับ after หรือว่า then ครับ ดูประโยคแล้วตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องครับ First preheat the oven then prepare the ingredients แปลว่า อันดับแรกนะครับ first อุ่นเตาอบก่อนนะครับ preheat ก็คืออุ่นให้ร้อนนะครับ preheat the oven อุ่นเตาอบนะครับ เตรียมความร้อน จากนั้น then แล้วก็เตรียมส่วนผสมคือ prepare ก็คือเตรียมนะครับ ingredients ก็คือส่วนผสมนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ then นะครับ เป็น adverb นะครับ แปลว่าจากนั้นนะครับ ตามด้วยวลีนะครับ คือเตรียมส่วนผสมนะครับอ่าเราใช้ then บอกลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน เช่น อันนี้นะครับคือเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นก่อนนะครับ อุ่นเตาอบก่อน จากนั้น then แล้วก็เหตุการณ์ต่อมาคือเตรียมส่วนผสมนะครับ แบบนี้ใช้ then เพื่อบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนั่นเอง ข้อ สาม ครับ I'll call you blank the meeting ใช้อะไรดีครับ after the meeting หรือว่า then the meeting ตอบข้อ ข้อ A ครับผมถูกต้องครับ I'll call you after the meeting แปลว่า ฉันจะโทรหาคุณหลังจากการประชุมนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ after นะครับ เป็น preposition แปลว่าหลังจากที่นะครับ ตามด้วยคำนามคือ the meeting นะครับ การประชุม ใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอ่าตรงนี้คืออะไรครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคืออะไร I'll call you ฉันจะโทรหาคุณย่อมาจาก I will นะครับ ฉันจะโทรหาคุณ หลังจากเหตุการณ์นี้เสร็จแล้วคืออะไร หลังจากการประชุมเสร็จแล้วนะครับ ฉันถึงจะโทรหาคุณแบบนี้ใช้ after นั่นเอง ข้อ สี่ ครับ Remember to check your answers blank completing your exam ใช้อะไรครับ after completing your exam หรือว่า then completing your exam ต้องใช้อะไรครับ ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องครับ Remember to check your answers after completing your exam แปลว่าอย่าลืมตรวจเช็คคำตอบของคุณ หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ใช้ after นะครับ หลังจากที่ตามด้วย gerund ก็คือ verb ing ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเองนะครับ after ตามด้วย gerund นะครับ then ตามด้วย gerund ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น after completing your exam นะครับ ใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่ควรทำหลังจากอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ คืออะไร เหตุการณ์ที่ควรทำคือควรตรวจเช็คคำตอบของคุณนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์นี้เสร็จแล้วคืออะไร หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำสิ่งนี้ต่อมานะครับ โอเค ข้อ ห้า ครับ They went shopping in the morning blank they had lunch together ใช้อะไรดีครับ อ่า ตรงนี้มี morning ตรงนี้มี lunch ครับ ใช้ after หรือว่าใช้ then ครับ ดูดีๆนะครับ ตอบข้ออะไร ตอบข้อ B ถูกต้องแล้วครับ They went shopping in the morning then they had lunch together แปลว่าพวกเขาไปช้อปปิ้งกันในตอนเช้านะครับ จากนั้นก็กินมื้อกลางวันด้วยกัน ข้อนี้ต้องใช้ then นะครับ แปลว่าจากนั้นนะครับ ตามด้วยประโยคคือ they had lunch together นะครับ พวกเขากินมื้อกลางวันด้วยกัน ข้อนี้นะครับ then เนี่ยบอกลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องใช่ไหม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคืออะไร พวกเขาไปช้อปปิ้งตอนเช้านะครับ จากนั้นต่อมานะครับคือกินข้าวกลางวัน กินข้าวกลางวันก่อนช้อปปิ้งตอนเช้าได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ มันสลับเวลากันนะครับ ต้องอันนี้ก่อนเนาะ จากนั้นค่อยมาทำอันนี้นั่นเองนะครับ ใช้ then ทำสิ่งนี้ก่อน จากนั้นทำสิ่งนี้ต่อมานั่นเอง ข้อ หก ครับ She left work early and blank picked up her kids from school ใช้อะไรครับ and after หรือว่า and then ต้องใช้อะไรครับ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องครับ She left work early and then picked up her kids from school แปลว่าเธอเลิกงานเร็วนะครับ left work early นะครับ เลิกงานเร็วนะครับ จากนั้นนะครับ and then จึงไปรับลูกจากโรงเรียนนะครับ picked up ก็คือรับนะครับ รับใคร รับลูกของเธอจากโรงเรียนนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ then นะครับ แปลว่าจากนั้นนะครับ ตามด้วยวลีคือรับลูกของเธอมาจากโรงเรียนนะครับ ใช้บอกลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกันยังไงครับ She left her work early เธอเลิกงานเร็วใช่ไหม จากนั้นก็รับลูกของเธอมาจากโรงเรียนนั่นเองนะครับ อันนี้เกิดขึ้นก่อน และจากนั้นจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นตามมา ข้อ เจ็ด ครับ She felt better blank a quick nap ตอบอะไรครับ after a quick nap หรือว่า then a quick nap ต้องใช้อะไรครับ ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องนะครับ She felt better after a quick nap แปลว่าเธอรู้สึกดีขึ้น หลังจากได้งีบหลับไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ after นะครับ แปลว่าหลังจากที่ตามด้วยคำนามคือ a quick nap นั่นเองนะครับ ใช้อะไรบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอ่าก็คือเหตุการณ์ตรงเนี้ยเธอรู้สึกดีขึ้น หลังจากที่เธอได้ทำอะไรครับ เธอได้นอนงีบหลับไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ a quick nap ก็คืองีบหลับไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกดีขึ้นแบบนี้ใช้ after นั่นเอง ข้อ แปด ครับ blank taking medicine don't drink alcohol ใช้อะไรครับ after taking medicine หรือว่า then taking medicine ครับ ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องครับ After taking medicine don't drink alcohol แปลว่าหลังจากกินยาเนี่ยห้ามดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ after เพราะอะไร เพราะว่าตามด้วย gerund นั่นเองนะครับ คือ taking ใช้ then กับ gerund ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น after taking medicine นะครับ หลังจากที่กินยาห้ามดื่มแอลกอฮอล์นั่นเอง ข้อ เก้า ครับ The movie starts at seven p m blank we should leave by six thirty ต้องใช้อะไรครับ after หรือว่า then ครับ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องครับ แปลว่า หนังเริ่มฉายตอน หนึ่งทุ่ม ดังนั้นเราควรออกเดินทางก่อน หกโมงครึ่งนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ then นะครับ แต่แปลว่าดังนั้นนะ ไม่ใช่จากนั้นนะครับ ดังนั้นตามด้วยประโยคคืออะไรครับ We should leave by six thirty นะครับ ข้อนี้ครับใช้ then เนี่ยเพื่อบอกข้อสรุปหรือว่าข้อเสนอแนะนะครับ โครงสร้างก็คือมีข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็ comma นะครับ แล้วก็ then ข้อมูลตรงเนี้ยดังนั้นข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะก็คือ เราควรจะออกเดินทางตอนหกโมงครึ่งเพราะอะไร เพราะหนังฉายหนึ่งทุ่มต้องออกเดินทางก่อนนะเผื่อเวลานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น then ตามด้วยข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะนั่นเอง ข้อสุดท้ายครับ If everyone agrees blank we can move forward with the plan ใช้อะไรครับ after หรือว่า then ครับ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องครับ If everyone agrees then we can move forward with the plan แปลว่าถ้าทุกคนเห็นด้วยนะครับ agrees ก็คือเห็นด้วยนะ ถ้าทุกคนเห็นด้วย งั้น then เราก็สามารถเดินหน้าแผนนี้ต่อไปได้นะครับ move forward ก็คือเดินหน้ากับแผนนี้ต่อไปนั่นเอง ข้อนี้ใช้ then นะครับ แปลว่า งั้นนะครับ หรือว่าดังนั้นเนาะ ตามด้วยประโยคนะครับ คือ we can move forward with the plan นั่นเอง เหมือนเดิมนะครับ ใช้ then เพื่อบอกข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาใช่ไหม อันนี้คือข้อมูล เมื่อทุกคนเห็นด้วยแล้วเนี่ย งั้นหรือว่าดังนั้นเราเดินหน้าตามแผนนี้ต่อไปกันเถอะนั่นเองนะครับ เป็นการ then ดังนั้นตามด้วยข้อเสนอแนะหรือข้อสรุปนั่นเองครับ After ใช้ยังไงนะครับ After ที่เป็น conjunction นะครับ แปลว่าหลังจากที่ตามด้วยประโยคนะครับ ส่วนที่เป็น preposition นะครับ แปลว่าหลังจากตามด้วยคำนามหรือว่า gerund หรือว่าวลีก็ได้นะครับ ใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เช่น I went to bed after I finished my homework. ฉันเข้านอนหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จ แปลว่าอะไรครับ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ อ่า โอเค หรือสลับกันก็ได้นะครับ After I finish my homework, I went to bed. ถ้าเกิดแบบนี้ต้องมีคอมมาคั่นนะครับ ใช้ after ขึ้นก่อนก็ได้เหมือนกัน หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันก็ไปเข้านอนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ then เป็น adverb นะครับ แปลว่าจากนั้นตามด้วยประโยคหรือว่าวลีนะครับ ใช้บอกลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะครับ เช่น We went shopping, then we had lunch. เราไปช้อปปิ้งกัน จากนั้นก็กินมื้อกลางวันนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็ then จากนั้นเหตุการณ์ต่อมาคือ we had lunch นั่นเอง ต่อมาครับ then เป็น adverb เหมือนกันจะแปลว่าดังนั้นหรือว่างั้นนะครับ ตามด้วยประโยคนะครับ ใช้บอกข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะนะครับ เช่น I forgot my wallet, then I can't buy anything. ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มานะครับ ดังนั้นฉันก็เลยซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการบอกข้อมูลก่อนเนาะนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ดังนั้นตามด้วยข้อสรุปหรือข้อเสนอแนะคืออะไรข้อมูลคือฉันไม่มีกระเป๋าตังค์นะครับ ดังนั้นฉันก็เลยซื้ออะไรไม่ได้เป็นข้อสรุปนั่นเอง คำถามท้ายบทครับ Blank the meeting, we went for lunch. ตอบอะไรดีครับ หลังจากการประชุมเนี่ย เราก็ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ ใช้ then หรือว่าใช้ after ครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่กด like แล้วก็คอมเมนต์ให้กับช่องของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในการฝึกใช้ภาษาอังกฤษครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ